พี่เลครับ มาแบบนี้ไม่กลัวหมาม้าด่าเหรอครับ
ไม่กลัวหรอกไอ้อ้วนถ้าฉันจะกลัวนะนอร์แมนคนเดียวเท่านั้นแหละที่ฉันกลัว
กลัวทำไมล่ะครับพี่นอร์แมน
แกไม่เห็นเหรอแววตานั้นน่ะ ทายาทอสูรชัดๆ
วัดดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าครับพี่เล
ก็อาจจะว่าเมื่อคืนน่ะฉันฝันว่าเอมม่าเป็นผีด้วยอะ What แรกเหรอไม่ หาที่หลบก่อนตรงนี้ด้วยกันนะมาสิฉันเนี่ยแชมป์นักซ่อนตัวยงเลยด้วย มาเล่นซ่อนหากัน
เอาหรือยัง
แม่เหรอ ไม่น่าใช่แม่มิอี้มีนัดแต่งหน้าไออิบอยู่
ไม่ถงไม่ถามสุขภาพหน้ากูเลยสักคำ
เอาหรือยังฮะ ไม่ย่าเหรอไม่น่าจะใช่วันนี้ไม่เก็บแผงนี่
เอาหรือยังเอาหรือยัง
นั่นมันน้องเกดกันเก้า
ไม่น่าจะใช่
หรือว่าพี่แบ๊กครับแน่จริงก็จับผมให้ได้สิครับจะไปไหนเอาไว้รอพี่ก่อนกูซูอร่อยนะกูซู เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยเมื่อกี้ แล้วนั่นคือ
ห่อหมกค่ะห่อหมก
โอ้จบแล้วกูซูกูอะไรวะเนี่ยโอ้ยจิตจิตอย่าเก้าโอ้เห็นยังไงอะไม่เอา <laughs> ไอแมงมุมบ้าแกจะมาปราดแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยโอ้ย ลงแป๊บ ให้ตายเถอะโอ้ยติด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 นี่วางอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ยไอแมงมุมโอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ กำลังจะกูซูอยู่ไอ้นี่มันอยู่ดีก็มาห่อหมก เอาใยออกก่อนแล้วกัน นี่ เพื่อนเป็นแมงมุมว่ะ แสงรุยแม่ค้าขายห่อหมกสายไหมแสงระวี มีการแนะนำชื่อให้ตัวละครให้ด้วยเหรอวะ นี่เพื่อนไปเครื่องนู้นเลยจ้า
ได้จ้าไปกองนู้นก่อนนะตื้อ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 
วะ ตุ๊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  ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ตุ๊ โอ้โหโคตรเงียบเลยอย่างกับป่าช้าหลังวัดดอนหรือเปล่าวะแกเอ้ย เสนวี เธอหาไม่เจอหรอวะ นี่ไปส่งหอหมกถึงไหนแล้ววะเนี่ย เอ้ย เอาไงดีวะคุณบอกว่าคุณหมออยู่เครื่องแล้วใช่ไหมอะเดี๋ยวผมเชื่อมต่อไป มา เราจะได้รีบปั่นกันนะครับคุณหมอครับ อันนี้ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ นี่คุณแสนละวี คุณไม่หาคุณเหรอ
เอาหรือยัง
กูเอาตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะหาสักทีเนี่ย นับ1 ถึง 10ก็ได้ครับ1 ถึง 10วัด เอาหรือยังน่าจะยังไม่เอาครับ <laughs> 1 ถึง 10ครับ1 2 3 4นะครับไม่ใช่1 ถึง 10อ๋อได้ค่ะ1 2 3 4 5 6อุ้ยกูเอาก่อนแล้ววัดเดอะผัก <laughs> ทำไมรีบจังเลยครับยังนับไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาใจเย็นใจเย็นน้องอ้อมอ้อมอ้อมก่อน เดี๋ยวโอ้ยใกล้ใกล้ เฝ้าเครื่องนี้อะเปล่า เฝ้าอะเปล่า ตรงนี้อะเปล่าโอ้ไปแล้วจ้า แม่น้ำหอมคนนั้นโดนไปแล้ว โอ้แต่ก็ยังกลับได้ยังโอเคอยู่ มา เครื่องนี้นะครับ ผมกำลังปั่นโอ้โหทำไมใกล้อย่างนี้วะเนี่ยอย่าเพิ่งใกล้ได้ไหม ตรวจแป๊บ ไปเครื่องคุณหมอเอมิลี่ก็ได้จ้ะ ไปครับกับผมคุณหมอเอมิลี่ครับ ผมกำลังไปแล้วคุณหมอยืนทำอะไรอยู่ I love you นะคะ แต่แล้วมีผู้ชายมาบอกเลิฟแบบนี้ ทำไมคุณทำกับโสอย่างนี้โสเลยครับโสน่าน่า what ชีวิตของคุณโสน่าน่ามันช่างเศร้าเหลือเกินเมื่อไรจะต้องหนีไปผมไม่ได้หนีครับคือผมจะไปเปิดประตูตรงนั้นเองครับคุณโสน่าน่า เอา คุณโสน่าน่าครับเปิดประตูครับคุณโส เอาคุณโสน่าน่าครับเปิดประตูครับ จุดเครื่องเลยครับโอเค ดีครับ แล้วตอนนี้คุณเอาคุณแสนวีคุณไปขย้ำใครอยู่ตรงนั้นนะครับคือ คุณแสนวี หรือว่าคุณหาใครเจอครับ คุณบอกผมหน่อยตอนนี้คุณโสนาน่ากับคุณโอ้โหขาหนีบดำอยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้น กระผม เดี๋ยวก่อนทำไมมันหน่วงจังเลยวะนี่ เกมมันหน่วงขึ้นหรือว่าเครื่องโทรศัพท์กูนี่มันเจ๊งยิ่งกว่าเดิมอีกวะเนี่ย นี่อุตส่าห์เปลี่ยนเป็น8 กิกกันนะเว้ย ไม่เราต้องวัด ฮะ เอา ฮะ ฮะ คุณหมอครับกลับมาด่วนเลยน้ำหอมตายแล้ว คุณหมอครับคุณโสนาน่าครับมาด่วนเลยครับน้ำหอมโอ้ตาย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 เอาไงดีวะน้ำหอมถูกจับน้ำหอมถูกจับเราควรจะต้อง ติดติ๊กเกอร์แป๊บเพื่อความหล่อไม่ใช่แหละเดี๋ยว วิ่งวิ่งนะครับ
มีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นณที่โรงพยาบาลพระหฤทัยตอนนี้น้ำหอมถูกแมงสาบจับไปแล้ว แมงกะชน แมงกะพรุน
เฮ้ย มันคนละสปีชีส์เลยนะเว้ยอันนั้นอะ แมงมุมสิครับท่านครับได้แล้วค่ะช่วยน้ำหอมด้วยค่ะคุณน้ำหอมครับผมกำลัง ไปอีหยังวะนั่นน่ะ นี่ ฉันมาทัวร์นะ มาทัวร์โรงพยาบาล มานี่แล้ว น้ำหอม เธอเป็นผู้ป่วยนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคุณหมอให้คุณหมอไม่ใช่คุณครับ คุณหมอวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> เอาเจ๊แพทยังไม่ไปอีกเหรอ
ฉันมาเล่นเป็นปอเต็กตึงค่ะปอเต็กตึงเพียแพทปอเต็กตึงเจแพทมาเร็วกระเริกหลีกทางให้ปอเต็กตึงเจแพท
แล้วก็ผมเป็นไข่แล้วครับเนี่ย
เป็นคนเผือกค่ะ
What เป็นพี่เผือกเหรอครับ เผือกแท้ เผือกแล้วทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> คือติดซอกครับ ถอยหน่อยครับคุณครับคุณ แหม ถอยก็ไม่บอก เกือบล้มหน้าคว่ำพื้นไปแล้วไหมล่ะ เลหายไปไหนล่ะ เสียงใครวะ
ปี๊บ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 
ว่าไงโนแมน นี่เล นายอยู่ไหนอะ คือฉันอยู่โรงพยาบาลพระหฤทัยอะฉันกำลังจะกลับแล้ว รีบกลับมาเดี๋ยวนี้นะเล ตอนนี้มามากำลังตามเธอไป อู้ตายแล้ว ตูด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 เอาคนละเรื่องกัน <laughs> กำลังไปจ้าเอมม่าจ๋าใจเย็นนะจ๊ะ ปล่อยผมไปเถอะ ผมขอร้องคือผมกำลังจะรีบกลับบ้านแล้ว โอ้ตายแล้ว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 แล้วกดแล้วกดแล้วกดแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับยืนทำอะไรอะไรขาตาย ก่อนที่ผมจะไป ขอเก๊กรอบหนึ่งก่อน แล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วแล้วรู้แล้ว ไปนะเว้ย และเป็นอีกครั้งที่เล รอดนะจ๊ะ
อะแฮมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดินรูปปุ่ม Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลย อย่าลืมเด็ดขาด กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย